พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง อีกครั้งหนึ่ง พระบิดา พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเราในสวรรค์ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์เราเรียกว่าอาเมนต่อพระเจ้า อาเมนอาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมนอาเมนขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์อาเมนอาเมนอาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมนอาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ให้แผ่นดินพระองค์ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์อีกสักครั้งหนึ่งร้องประกาศออกมา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้าของเราเพียงผู้เดียวในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในการใช้ชีวิตในการแบ่งปันความรักในการติดตามพระเจ้า ตลอดไปจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา
เราจะอธิษฐาน คำอธิษฐานที่พระเยซูทรงสอนสาวก ในมัทธิวบทที่ห้า ข้อห้า มัทธิวบทที่หกนะคะ ข้อห้า เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐาน อย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและตามมุมถนนต่างๆ เพื่อให้คนทั้งปวงเห็น เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพวกเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ข้อหก ส่วนท่าน เมื่ออธิษฐาน จงเข้าในห้องชั้นใน เมื่อปิดประตูแล้ว จงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่าน ผู้สถิตในที่ลี้ลับ และพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรในที่ลี้ลับ จะประทานบำเหน็จแก่ท่าน ข้อเจ็ด เมื่อพวกท่านอธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆซ้ำซาก เหมือนบรรดาคนต่างชาติ เพราะเขาคิดว่าพูดมากหลายคำ พระจึงจะโปรดฟัง อย่าทำเหมือนเขาเลย เพราะว่าสิ่งไรซึ่งพวกท่านจำเป็น พระบิดาของท่านทรงทราบก่อนที่ท่านจะทูลขอต่อพระองค์แล้ว เหตุฉะนั้นพวกท่านจงอธิษฐานเช่นนี้ว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอประทานอาหารประจำวันแก่พวกข้าพระองค์ในวันนี้ ขอทรงยกบาปผิดของพวกข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษบรรดาคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำพวกข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ข้าพระองค์พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เพราะเหตุราชอำนาจและสิทธิขาด อยู่แต่พระองค์ผู้เดียว พระบิดาเจ้า ลูกเข้ามาหาพระองค์ พระบิดาของลูก ลูกขอนมัสการพระองค์ ขอพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ พระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระนามอันบริสุทธิ์ล้ำเลิศของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักเมตตา ความรักมั่นคง ทรงกริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง พระบิดาพระผู้เลี้ยงดูลูก พระบิดาผู้ทรงจัดเตรียมสิ่งของต่างๆให้ลูก พระบิดาที่ พระองค์ มองลูกด้วยความรักของพระองค์ ลูกขอขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังเป็นพระบิดา เป็นพระผู้สร้างของลูก เป็นพ่อของลูก ลูกขอขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงฟังลูก พระองค์เจ้าลูกอยากให้แผ่นดินของพระองค์ การครอบครองของพระองค์มาตั้งอยู่ในแผ่นดินโลกนี้พระองค์เจ้า อยากให้น้ำพระทัยของพระองค์ ที่สำเร็จ ในสวรรค์เป็นยังไง อย่าให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าที่ที่พระองค์ทรงครอบครอง ที่ที่พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุด การครอบครองอธิปไตยของพระองค์ ปกคลุมแผ่นดินนี้พระองค์เจ้าที่ความบาปและความชั่วจะไม่กล้ำกลาย ที่ความอาธรรมความอยุติธรรมจะไม่แทรกซึม ที่พระทัยพระเจ้าจะสำเร็จ พระองค์เจ้า พระองค์อยากจะเห็นลูกๆของพระองค์กลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ลูกอธิษฐานขอให้แผนการไถ่อันล้ำเลิศ ที่เราไม่สมควรจะได้รับเลย แต่เพราะเหตุความรักมั่นคงของพระองค์ ความมุ่งมั่นของพระองค์ที่จะไถ่เราให้หลุดจากความบาปและอำนาจของมันและผลของมัน พระองค์เจ้าลูกขอให้แผนการไถ่ของพระองค์ที่พระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ไปที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรานั้น ได้สำเร็จ บนแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ประสงค์ให้คนหนึ่งคนใดพินาศเลยพระองค์เจ้า ลูกอธิษฐานที่ผู้คนจะเปิดตาเปิดใจเขากับพระองค์ ให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จ ชนทุกชาติทุกภาษาหันกลับมาหาพระองค์ เชื่อไว้วางใจในพระองค์ให้พระองค์เป็นพระเจ้า ทิ้งความบาปทิ้งรูปเคารพหันมาหาพระองค์ พระองค์เจ้า ขอพระทัยพระองค์สำเร็จ ที่มนุษย์ทั้งมวลจะหันมาหาพระองค์ ที่คริสตจักร ผู้เชื่อในพระองค์นั้น จะรักพระองค์ติดตามพระองค์ มอบหัวใจให้กับพระองค์อย่างสิ้นเชิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นส่วนหัวใจกับพระองค์ พระองค์เจ้า ลูกขอใช้ชีวิตไว้วางใจพระองค์และพึ่งพระองค์ขอพระองค์ประทานอาหารประจำวัน ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้า ขอประทานอาหารประจำวันให้กับลูกพระองค์เจ้า ขอเลี้ยงดูเราไม่เคยขัดสนพระองค์ แล้วลูกขอยกโทษให้คนที่ทำผิดกับลูก ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังขอยกโทษให้ทั้งการกระทำและคำพูด และไม่เก็บความขัดเคืองขมขื่นใจกับพี่น้องไว้ขอยกโทษด้วยใจกว้างขวางเหมือนพระองค์ยกโทษให้กับลูก พระองค์ไม่เคยจดจำความผิดของลูก ลูกขอยกโทษให้กับพี่น้อง ที่เป็นคริสเตียน และคนไม่เป็นคริสเตียนด้วยพระองค์เจ้าที่เขาทำผิดกับลูก ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามลูกขอยกโทษให้เขา ขอปลดปล่อยการยกโทษให้อภัย พระบิดาเจ้าขออย่านำลูกเข้าไปในการทดลอง ที่เป็นความที่เป็นจุดอ่อนแอของลูก พระองค์เจ้าขอช่วยลูกที่จะไม่ไปหลงรักโลกนี้และสิ่งของของโลกนี้ขอช่วยลูกที่จะหลุดพ้นจากอำนาจการครอบงำทางการตลาด สร้างความต้องการไม่มีสิ้นสุดของระบบวัตถุนิยม ขอช่วยลูกที่จะไม่หลงไปในการทดลองใจเรื่องเพศ เรื่องเงินเรื่องอำนาจ พระเจ้าขอปลดปล่อยลูกจากความชั่วร้ายต่างๆที่ลูกจะมีเสรีภาพจากข้างในในการรับใช้พระองค์พระองค์เจ้า ขอช่วยลูกด้วย เพราะว่าราชอำนาจและสิทธิขาด อยู่ที่พระองค์ อยู่ที่พระองค์เพียงผู้เดียวพระองค์เจ้า
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง
พระองค์เจ้า ขอแผ่นดินของพระองค์ สำแดงเป็นจริงในชีวิตของลูก ให้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเอกเป็นใหญ่เป็นศูนย์กลางเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจในชีวิตของลูก พระองค์เจ้าขอครอบครองใจของลูก ทุกพื้นที่ในชีวิตของลูกให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ให้ชัยชนะภายในที่เกิดจากการที่ลูกได้ยอมมอบจำนนต่อพระองค์ให้พระองค์เป็นจอมราชันในชีวิตของลูก เกิดบรรยากาศฝ่ายวิญญาณแห่งการทรงสถิตของพระเจ้า การครอบครองพระเจ้าภายใน ที่จะส่งผลกระทบต่อ ค่านิยมในการใช้ชีวิตของลูกที่จะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าลงมาตั้งอยู่ในชุมชนในครอบครัวในคริสตจักร พระองค์เจ้า ขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่พระองค์เจ้าค่ะ
พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์สำแดง เป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดง เป็นจริง
พระเจ้าขอแผ่นดินของพระองค์ สำแดงเป็นจริงภายในชีวิตของลูกทุกพื้นที่พระองค์เจ้า เพื่อการครอบครองของแผ่นดินของพระเจ้าจะหลั่งไหลออกไป สร้างผลกระทบ ในที่ทำงานในครอบครัว ในคริสตจักรในชุมชนของพระเจ้าให้ลูกจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้า ปกคลุมอยู่ท่ามกลางเราเห็นโดมิเนียนเห็นสิทธิอำนาจในการครอบครองของพระองค์ เปลี่ยนบรรยากาศฝ่ายวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเห็นเป็นจิตวิญญาณที่ กลับมาหาพระเจ้ามากมายขออวยพร การครอบครองของพระองค์ ให้ชีวิตของลูกเดินกับพระเจ้าวันต่อวันเป็นเกลือเป็นแสงสว่าง สร้างผลกระทบ ต่อแผ่นดินของพระองค์ พระองค์เจ้า ลูกอยากจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้า มาตั้งอยู่อย่างเต็มขนาดพระองค์เจ้า
ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์